คุณผู้ชมครับ ปีใหม่มาเร็วมากเลย อย่างไรก็ตามทีนะฮะเวลาไม่หมุนรอใครใครที่อยากจะทำอะไรและยังไม่ได้ทำก็ขอให้ได้ทำดั่งหวัง ดังใจปรารถนานะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตก็มีแต่สิ่งดีๆ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้ และทุกๆปีครับ
นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในทุกด้าน ไม่ว่าจะด้านงาน เงิน คนรอบข้างครอบครัวนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ผมก็ขอให้มีความสุขกันทั่วทั้งปีหน้านะครับ ผมก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ขอให้ค่าเงินนะครับ ค่าเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็เงินเดือนของพวกเรานะครับ ค่าครองชีพนะครับ balance กันไปนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ผมสาธุสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ชาว Labs Talk ทุกท่านด้วยนะครับ ปีมังกรทองปีนี้ขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ ขอให้สุขภาพดีตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ชาว Lab Talk ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคิดสิ่งใดหรือว่ากำลังวางแผนทำโปรเจกต์อะไรอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้ในปีนี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ 2568 2025 นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ และขอให้เป็นอีกปีหนึ่งที่ดีของทุกๆ คนดีทั้งกับร่างกายดีทั้งกับจิตใจเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ชาว Lab Talk นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนเลยนะครับ
วันนี้อยากจะสวัสดีปีใหม่นะครับผมชาว Labs Talk นะครับผมมีความสุขและก็สุขภาพกายใจแข็งแรงครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อย ก็ขอให้สำเร็จครับ
ปีนี้ใครที่มีอะไรที่อาจจะไม่ได้ทำในปีที่แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอจริงครับก้าวช้าบ้างก้าวเร็วบ้างแต่ขอให้ก้าวไปข้างหน้าแค่นี้เองดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไรครับ ปีเก่ามันผ่านไปแล้วปีใหม่เดินหน้าต่อไป มีไฟที่จะเดินหน้าต่อไปตลอดปี 2568 นี้ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆ Lab Talk ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับ สู้ๆครับ
แล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนมีปีใหม่ที่ดี แล้วก็มีความสุขกับอากาศหนาวเย็น ซึ่งมาแวบเดียวก็ยังดีกว่าไม่มี แล้วก็ที่สำคัญคือ ดีใจที่เราได้กลับมาเจอกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางปลอดภัยไปเที่ยวสนุก แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตที่เราเลือกแล้วให้มีความสุขตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงตลอดไปเลย Happy New Year ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะรวยๆมีตังค์ใช้ ถูกว่าทุกคนอยากได้ความรวยอยู่แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกคน ขอให้ทุกคนร่ำรวย จัดไป